เอาเปลือกออกได้ลูก เอาวางเลยเอาวางเลยแม่ทำความสะอาดทีเดียวเอาใบต่อไป โอ้ยใบที่สองโอ้สวยงาม เอาใบที่สามอ่ะแม่หยิบให้ ตรงกลางๆลูกเคาะตรงกลางๆเออเอาแกะเลยแกะเลยเอาไอ้นี่ลอง ใส่ในชามรองในชามลูก
ไป
แกะเลยคะไม่เป็นไรแกะเลยแกะเลยเอาชามรองให้เฉยดูเวลามันหก แกะเลยค่ะ แกะดิคะ แกะได้ไหม
ไม่
เอาคุณแม่เกาะแกะเพิ่มตอกเพิ่ม น้องละมันนักตอกแกะเลยแกะได้แล้วค่ะ เอาชามรองนะลูกแกะในชามนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เอาไข่ออกสิคะลูกออกได้ปะ <laughs> มันร่วงไปทั้งไฟเลยเหรอลูก โอ้
มาเกลื่อน
อาหาโอเคค่ะ อึ๊บ แม่กดก่อนเสร็จหรือยังคะ ยิ้มสวยกันสิคะ